สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราพริกป่นแบนนะฮะ จากเป็ดน้อยสตูดิโอครับผม ก็ ผมชื่อม่อนนะฮะผม
เจ็ดครับ สวัสดีครับ ชื่อนุครับ
แบ็คครับผมแล้วส่วนอีกคนบนจอครับเวฟครับผม
แล้วก็ติดภารกิจครับผมไม่สามารถมาได้ในวันนี้ครับผมครับ ครับผมเพลงนี้นะครับ ชื่อเพลงว่านาถุงน้อยครับผมก็ขอบคุณไปทางพี่บ๊อบบี้3.50 บาทนะครับ ที่เรียบเรียงแล้วก็เขียนเพลงนี้ให้กับพวกเรานะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผม
ครับแล้วก็เพลงนี้นะครับเราได้ ศิลปินนะครับมือดีอย่างพี่แดงนะครับพี่แดงมอคค่าการ์เด้นที่จะมีผลงานให้เราติดตามไม่ว่าจะเป็นผมรักเมืองไทยแน่ใจหรือเปล่านะครับสกาวาริตี้นะครับที่พวกเราอ่ะคุ้นหูกันเป็นอย่างดีครับก็ต้องขอบคุณไปทางพี่แดงด้วยนะครับที่มาร่วม featuring กับพวกเราครับผม
ครับผมก็รู้สึกยินดีและขอบคุณทางวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับผมที่ให้ ยืมได้ใช้พื้นที่ห้องบันทึกเสียงห้องนี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผมครับ
สำหรับที่เรามาใช้ห้องบันทึกเสียงห้องนี้นะครับ เรา จะมาเสียงบันทึกเสียงเรื่อง woodwind แล้วก็เครื่องบาสนะครับ ก็จะมี Trumpet Trombone แล้วก็ tenor baritone sax ครับผม ขอบคุณไปยังทีมBNJG นะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้ความอนุเคราะห์มาอัดเพลงนาท่งน้อยด้วยกันนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับและตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้องบันทึกเสียงนะครับของวิทยาลัย วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมว่า ข้างในเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไงการทำงานมันเป็นยังไงครับตามผมมาเลยครับผมและในส่วนของห้องนี้นะครับจะเป็นห้องสำหรับนักดนตรีนะครับนักร้องที่เข้าไปอัดเสียงนะครับก็คือห้องอัดนั่นเองนะครับและส่วน ห้อง mix นะครับจะอยู่ทางด้านนี้ครับเราจะมาดูกันเลยนะครับว่า เขาการทำงานกันยังไงครับผม ตามมาเลยครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
และนี่นะครับคือบรรยากาศการทำงานนะครับ ครับผมแล้วนะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับภายในห้องทำงานนะครับ ก็คือ เราจะเห็นว่านะครับว่าตอนนี้หลายๆฝ่ายครับก็ทำงานแข่งขันกันเลยนะครับ ก็ในห้องอัดห้องนี้มันจะสามารถทำงานได้หลากหลายเลยครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่เนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันนะครับ
ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็เป็น ไว้ดูสกอร์เพลง แล้วก็ไมค์แล้วก็ โน้ตเพลงแต่ละชิ้นของแต่ละเครื่องต่างๆไมค์ก็มีไว้สำหรับ control นักดนตรีข้างในพูดไปก็จะได้ยินเสียงกัน สำหรับห้องอัด
ครับผมแล้วในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในทางด้านของโซน record นะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์พี่ม่อนกันเลยนะครับ ว่าเขาทำงานอะไรยังไงนะครับผม
คุณว่ามันโอเคไหมแบบนี้
ครับผมพี่ม่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับรบกวนถือไมค์ด้วยครับ
โอเคครับผม
ครับผมตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังrecording เพิ่งเสร็จครับผม ของน้องทอมโบนเมื่อกี้ครับผม
ช่วยแนะนำได้ไหมครับว่าพี่เนี่ยทำงานอะไรยังไงครับในห้องนี้อะไร
อ๋อ วันนี้ผมมา record เพลง มอคค่าการ์เด้นfeaturing กับพริกป่นนะฮะผม ก็ อันนี้ก็เป็น iMac นะครับ ที่ใช้ record ครับก็จะมีการฟังจากลำโพง Focal นะครับผมแล้วก็จะมี mix ครับผม ตอนนี้ก็กำลัง mix ฟัง balance ของเครื่องเป่าอยู่ครับ ว่าต้องแก้ตรงไหนหรือเปล่าครับ ต้องอัดใหม่ตรงไหนหรือเปล่าครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม
ครับสำหรับอุปกรณ์ในห้องอัดนะครับหรือห้องบันทึกเสียงนะครับ ก็จะมี ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ก็จะแบ่งเป็น EQ Compressor Audio Interface แล้วก็ Mix นะครับ แล้วก็ Monitor คอมพิวเตอร์ต่างๆครับ สุดท้ายนี่ก็ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดใบ้นะครับ
ไม่นะครับ ไม่ค่อยง่ายเลย เพราะว่า โน้ตมันค่อนข้างที่จะ ไม่มีอะไรมาก แต่มันจะยากตรงอารมณ์ซะมากกว่า อารมณ์ที่มันต้องหน่วง สักพักหน่วงสักพัก ไม่เท่ากันบ้าง
ส่วนตัวก็ยากนะครับ ยากพอสมควรครับ และบางส่วนก็โอเคครับก็ ไม่เกินความสามารถของพวกเราครับ
ห้องอัดนี้ก็ถือว่า ดีเลยครับ ดีดีมากๆเลยครับ บรรยากาศในห้อง ส่วนต่างๆของห้องความเหมาะสมหรือ อุณหภูมิของห้องอะเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับ
ห้องอัด ค่อนข้างดีเลยนะครับผมว่า เรื่องการเก็บเสียงหรืออุณหภูมิห้องสีของห้องแล้วก็แบบ ทำให้นักดนตรีเราไม่เครียดครับ สามารถแบบมองแล้วก็รู้สึกสบายใจสบายตา
รู้สึกเยี่ยมมากครับเพราะว่าตั้งแต่อยู่มาก็ได้ใช้น้อยมาก <laughs> พอได้ใช้ก็ได้ใช้สักงานใหญ่เลยอัดเพลง
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับก็ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่าได้เปิดหูเปิดตาครับ
พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ซ้อมส่วนตัวให้เยอะๆครับ
อันดับแรกฟังเพลงก่อนครับเพลงที่พี่ๆเขาเอามาให้ ฟังแท็ก ฟังส่วนโน้ตแล้วก็นั่งดูโน้ต ครับซะส่วนใหญ่แล้วก็ ลองฟังแล้วก็ลองดูโน้ตตามทีละส่วนทีละส่วนครับผม
ส่วนตัวผมก็คิดว่าห้องอัดนี้ก็โอเคเลยนะครับก็คือ อุปกรณ์ทันสมัย จบโปรเจกต์ได้เลยในห้องอัดที่นี่นะครับ
ห้องดีครับห้องมีมาตรฐานทุกอย่างคือมาตรฐานหมด ทุกอย่างแล้วก็ ไฟล์ record เองก็สุดยอดครับมาตรฐานจริง
ก็ฝากเรื่อง ของมาใช้ได้แล้วก็เราถือว่าเป็นห้องที่ดีที่หนึ่งใน มหาสารคามเลยครับ
ฝากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักนิดนึงเพราะว่า ของเราค่อนข้างมีมาตรฐานแล้วก็ ทุกอย่างคือ perfect เกือบหมดเลยครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
เรียนเชิญครับให้มา ใช้กันนะครับมันเป็นห้องอัดที่แบบดีมากๆครับเพราะว่าส่วนต่างๆของอุปกรณ์ห้องนี้ถือว่าพร้อมครับเรียนเชิญครับ